ขอบคุณนะครับกำลังใจจากชาวไทยทุกคนนะครับ ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับนำเหรียญทองกลับไปฝากพี่น้องชาวไทยได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาบอคเซียนะครับ ก็ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่เราสามารถทำได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ก็คือป้องกันแชมป์เป็นสมัยที่สาม นะครับ ก็ดีใจกับนักกีฬาครับ มันอาจจะเป็นวันที่ยากแต่เราทีมไทยเราก็ทำได้ครับขอบคุณครับ